เจ้าหน้าที่หลายฝ่ายในจังหวัดชุมพร จับกัญชาอัดแห้งได้ หกร้อย กิโลกรัม ก่อนจะนำไปส่งถึงมือผู้รับที่จังหวัดสงขลา กัญชาอัดแท่ง หกร้อย แท่งน้ำหนักประมาณ หกร้อย กิโลกรัม พร้อมด้วยรถกระบะ หนึ่ง คัน รถ เอส ยู วี หนึ่ง คัน และของกลางอื่นๆอีกหลายรายการ ถูกตำรวจจับได้พร้อมนายกิติศักดิ์บุญธรรม นายจรูญชนะพร่อง และนางสาวสุมินตราโคตรนรินทร์ที่ด่านตรวจบ้านพละในพื้นที่หมู่ที่ สาม ตำบลเขาชัยราช อำเภอปะทิว จังหวัดชุมพร เมื่อวันที่ เก้า ธันวาคมที่ผ่านมา ขณะที่เจ้าหน้าที่ตั้งด่านตรวจบนถนนเพชรเกษมฝั่งล่องใต้ มุ่งหน้าจังหวัดชุมพร และเรียกตรวจรถยนต์ทั้งสองคัน แต่ขณะตรวจค้นคนขับรถกระบะคือนายกิติศักดิ์แสดงท่าทางมีพิรุธจึงนำตัวไปสอบสวน ก่อนจะรับสารภาพว่าขับรถออกจากปั๊มมาดูด่านตรวจเนื่องจากตนเองกับพวกได้ร่วมกันรับจ้างขนกัญชามาจากอำเภอ ถึงจังหวัดบึงกาฬ โดยรถ เอส ยู วี ซึ่งเป็นบรรทุกกัญชาจอดอยู่ในปั๊มน้ำมัน เจ้าหน้าที่จึงเข้าไปควบคุมตัวนายจรูญชนะพร่อง และนางสาวสุมินตราที่อยู่ในรถคันดังกล่าว พร้อมห่อพลาสติกเป็นแท่งสี่เหลี่ยมจำนวนมาก ภายในบรรจุกัญชาอัดแท่ง จากการสอบสวนทั้งสามคนรับสารภาพว่ารับจ้างขนกัญชามาจากอำเภอปากคาดจังหวัดบึงกาฬ เพื่อนำไปส่งที่จังหวัดสงขลา